ในปัจจุบันกาลนี้ถึงแม้ว่าเราจะโชคดีโดยได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่บรรจุคำสอนเรื่องกรรมไว้อย่างถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วก็ตามทีแต่ก็อย่าเพิ่งดีอกดีใจในความเป็นผู้มีโชคดีของเราให้มากมายไปนักทั้งนี้ก็เพราะว่าเรายังไม่หมดกรรมยังมีกรรมอยู่มากมายตราบใดที่ยังพลานสังหารกรรมไม่ได้คือยังมีกรรมมีเวรเป็นปุถุชนอยู่ตราบนั้นปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านเตือนให้คอยระวัง ระวังเรื่องอะไร ระวังเรื่องภัยลึกลับในอนาคตที่คอยจ้องตะครุบสัตว์โลกเอาไปบริโภคเป็นอาหารอยู่ตลอดเวลาเพราะมีฤทธิ์เดชร้ายกาจนักหนาภัยลึกลับในอนาคตที่ควรนำมากล่าวไว้มีอยู่ดังต่อไปนี้ นานาสัตถุอุละโลกนภัยภัยลึกลับในอนาคตชื่อนานาสัตถุอุละโลกนภัยนี้ได้แก่ภัยอันเกิดจากการคอยแงนหน้ามองดูศาสดาต่างๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุดหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในชาตินี้เราโชคดีได้เกิดมาเป็นมนุษย์และได้มีโอกาสพบเคารพเลื่อมใสพระบวรพุทธศาสนาวิเศษโดยมีสมเด็จพระสันเพชรสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระศาสดาเป็นศาสนาประเสริฐมีคำสอนสมบูรณ์ถูกต้องตามสภาพธรรมความเป็นจริงเมื่อมีใจศรัทธาอุตสาหะปฏิบัติตนสมหลักการพระพุทธศาสนาก็อาจจะคว้าเอาสมบัติตามจิตปรารถนาบรรดามีคือมนุษย์สมบัติเทวสมบัติพรหมสมบัติตลอดถึงนิพพานสมบัติมาไว้ในอุ้งหัตถ์แห่งตนได้โดยง่ายหากว่าเราตายจากโลกนี้ไปแล้วมีคติผ่องแผ้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกในอนาคต การที่จะมีโอกาสสดใสได้พบพระพุทธศาสนาอีกนั้นเป็นอันยากยิ่งทั้งนี้ก็เพราะว่าพระบวรพุทธศาสนาอันวิเศษแห่งเรานี้ใช่ว่าจะเป็นศาสนาที่อยู่ประจำโลกเมื่อไหร่เล่าแต่ปรากฏอยู่ในโลกเป็นครั้งคราวชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ถึงการล่วงลับดับสูญสิ้นไป เมื่อเราเกิดใหม่มาพบพระพุทธศาสนาแล้วจะพบอะไรก็ต้องพบกับศาสนาที่ศาสดาอื่นประกาศขึ้นซึ่งอาจจะเป็นศาสนาอะไรก็ได้ที่มิใช่บวรพระพุทธศาสนาโดยว่าธรรมดาสันดานของมนุษย์ทั้งหลายมักชอบอวดรู้อวดฉลาดอยู่เป็นวิสัย เห็นใครโง่กว่าตนก็มักอวดตนเป็นผู้วิเศษโดยแสดงตนเป็นศาสดาประกาศลัทธิศาสนาไปตามสติปัญญาอันโง่เขลาแห่งตนเช่นศาสดาปุระนกัสสปะผู้ประกาศลัทธิศาสนามิจฉาทิฐิเป็นต้น มนุษย์ที่ชอบแสดงตนเป็นศาสดาเจ้าลัทธิประกาศศาสนาตามใจชอบนี้ย่อมมีประจำมนุษย์โลกอยู่เนืองนิดเมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์ในอนาคตแล้วได้ฟังคำสอนผิดๆจากปากผู้ที่แสดงตนเป็นศาสดาซึ่งประกาศออกมาว่า เจ้าทั้งหลายเอ๋ยบาปบุญไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีบุญคุณแห่งบิดามารดาไม่มีคนเราตายไปแล้วก็แล้วกันฉะนั้นเจ้าทั้งหลายไม่ต้องประหวั่นพรั่นพรึงอะไรอยากทำสิ่งใดก็จงทำไปเถิดตามใจชอบอย่ากลัวเรื่องบาปบุญคุณโทษหรือนรกสวรรค์ที่คนโบราณว่าให้เสียเวลาเลยเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นไปไม่ได้คือไม่มีสิ่งที่คนโบราณเพ้อฝันไปเองต่างหากเล่า เห็นจะจริงอย่างที่ท่านว่าตัวเราเองในอนาคตผู้ไม่เคยจะรู้ประสีประสาซึ่งมีกิริยาแหงนหน้าฟังศาสดาประกาศศาสนาในภายหน้าอาจจะอุทานออกมาด้วยความเลื่อมใสเป็นใจความชนี้แล้วก็ยินดีประพฤติปฏิบัติไปตามคำสอนของศาสดาป่าเถื่อนและโง่เขลานั้นๆประพฤติการอันเป็นบาปชั่วช้าล่วงอกุศลกรรมบทนานาประการเมื่อวายปราณตายไปจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปสู่อบายเพราะอกุศลกรรมชักนำไปเช่นเดียวกันกับเหล่าสาวกของปุรณะกาสปะเดียรถีซึ่งต้องไปเกิดเป็นผีนรกเพราะประพฤติตามคำสอนอันเป็นมิจฉาทิฐินั้นครั้นพ้นจากทุกโทษในอบายได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ย่อมต้องพบหน้ามนุษย์ซึ่งอ้างว่าตนเป็นศาสดาผู้วิเศษอื่นๆซึ่งเราจำเป็นต้องฟังคำสอนของเขาอีกและเขาก็สามารถพาเราเป็นผู้แหงนหน้าฟังและประพฤติตามคำสอนของเขาให้ไปลงนรกได้อีกเช่นกัน สภาพการจะปรากฏอยู่อย่างนี้ไม่มีวันสิ้นสุดเพราะศาสดาเหล่านั้นไม่ใช่พระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเหตุนี้ท่านจึงกล่าวว่านานาสัตถุอุละโลกะนภัยคือการที่ต้องตั้งคอแหงนหน้าคอยฟังคำสอนของศาสดาในภายหน้านี้เป็นภัยลึกลับที่น่ากลัวซึ่งกำลังจ้องมองเราอยู่ในอนาคต อปายิกภัย ภัยลึกลับในอนาคตอีกประการหนึ่ง ซึ่งเป็นชื่อเรียกเป็นคำศัพท์ว่า อปายิกภัยนี้ ได้แก่ ภัยที่เกิดจากการไปอุบัติเป็นสัตว์ในอบายภูมิ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าในชาตินี้ เราโชคดีได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในโลกมนุษย์ ซึ่งจัดว่าเป็นสุคติภูมิ แล้วยังประสบโชคดีเป็นซ้ำสอง เพราะได้เกิดมาพบบวรพระพุทธศาสนา หากว่ามีความประสงค์จะบรรลุธรรมวิเศษ คือมรรคผลนิพพาน เพื่อนำตนให้พ้นภัยในวัฏสงสาร ถึงความเป็นผู้สิ้นเวรกรรม เราก็สามารถที่จะกระทำได้ด้วยการปฏิบัติตามกระแสพระพุทธฎีกา แม้ว่าจะไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ เพราะวาสนาบารมียังไม่แก่กล้าสมบูรณ์ดี แต่ก็อาจจะเป็นอุปนิสัยปัจจัย เพื่อให้ได้บรรลุธรรมวิเศษในอนาคตการภายหน้า หากว่าเราปล่อยให้ความโชคดี ซึ่งเราได้รับอยู่นี้ผ่านไป โดยไม่ได้ทำอะไรให้สมกับโอกาสดี ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา เมื่อถึงแก่การกิริยาตายจากชาตินี้ไป การที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนในชาตินี้อีก ในฐานะที่เป็นปุถุชนคนมีกรรมอยู่เช่นนี้ ย่อมมีโอกาสที่จะพึงได้ยากนักหนา ปราชญ์ทั้งหลายย่อมกล่าวว่าบรรดามนุษย์ที่ตายไปจากโลกมนุษย์นั้น เขาต่างพากันไปสู่อบายภูมิมากกว่าสุคติภูมิ อุปมาเหมือนกับขนโคกับเขาโค คือมนุษย์ทั้งหลายที่ทำกิริยาตายลงไป ทุกวันนี้น่ะ เขาพากันไปเกิดในจตุราบายภูมิ โดยไปเกิดเป็นสัตว์นรกในนิรภูมิบ้าง ไปเกิดเป็นเปรตในเปติวิสยภูมิ ไปเกิดเป็นอสุรกายในอสุรกายภูมิบ้าง และไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในเดรัจฉานภูมิบ้าง ต่างไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่นี้ มีปริมาณมากมายเท่าขนโค ส่วนมนุษย์ที่โชคดีได้กลับมาเป็นมนุษย์ในโลกอีก และได้ไปเกิดเป็นเทวดาในเทวโลกเป็นสุคติภูมิ มีปริมาณน้อยยิ่งนัก เทียบได้กับเขาโคเท่านั้น โคตัวหนึ่งมีเขาสองเขา แต่มีขนเท่าไหร่เล่า ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ขนโคทั้งตัวที่มีจำนวนมากมายนั่นแหละเทียบได้กับเหล่ามนุษย์ที่พากันไปเกิดในจตุรบาย ฝ่ายเหล่ามนุษย์ที่มีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์ หรือไปเกิดเป็นเทวดาย่อมมีเพียงคู่หนึ่ง ซึ่งเท่ากับจำนวนเขาโค สมมุติว่าตัวเราซึ่งกำลังได้รับโชคดีได้เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาอยู่ในขณะนี้ หากไปเกิดอยู่ในประเภทเขาโค แต่บังเอิญโผล่ไปอยู่ในประเภทขนโค โซซัดโซเซ พลัดไปอุบัติเกิดในจตุรบายอันชั่วร้ายภูมิใดภูมิหนึ่งเข้าแล้วจะเป็นอย่างไรคงจะวุ่นวายน่าเสียดายนักเมื่อถึงขั้นนี้แล้วอย่าว่าแต่จะปรารถนาเอามรรคผลนิพพานอันเป็นยอดสมบัติเลยแม้แต่มนุษย์สมบัติเทวดาสมบัติคือการได้เกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นอันเหลือวิสัยที่จะสมปรารถนาด้วยเหตุนี้ท่านจึงกล่าวว่าอปายิกภัยคือการที่ต้องไปอุบัติเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิเป็นภัยลึกลับที่น่ากลัวซึ่งกำลังจ้องคอยตัวเราอยู่ในอนาคตการ ด้วยเหตุนี้จึงขอให้ท่านผู้มีปัญญาจงอนุสรณ์ถึงพระนิพพานสมบัติแล้วก็รีบพากันวิปัสสนากรรมฐานตามกระแสพระพุทธฎีกาเพื่อคว้าเอาพระนิพพานสมบัติมาไว้อุ้งหัตถ์แห่งตนเสียแต่บัดนี้จะได้ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาขอจงรับทราบไว้โดยตระหนักเถิดว่าเวรกรรมของเรานี้จะไม่มีวันสิ้นสุดลงไปเป็นอันขาดหากว่าไม่มีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามโอวาทานุสาสนีแต่เวรกรรมของเรานี้จะถึงความสิ้นสุดลงไปได้ในเมื่อมีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามคันลองแห่งพระพุทธโอวาทปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญสดุดีผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานว่าเป็นผู้สร้างปราการอันแข็งแกร่งสำหรับปิดกั้นอบายภูมิให้กับตนอันเป็นเหตุให้ล่วงพ้นมุกมณฑลแห่งมฤตยูเพื่อเดินเข้าไปสู่สถานถิ่นที่สิ้นเวรกรรมคืออมตะมหานฤพานด้วยประการฉะนี้